โยโยโยบ่าย 2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอและลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 1:30ฟุตบอลลีกโรมาเนียนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับ ดินาโมบูคาเรสต์จะเปิดบ้านเจอกับโบโตซานี่ดินาโมบูคาเรสต์นัดแรกบุกเสมอกับซิเซเรดามา 2-2 นะครับ ถือว่าน่าผิดหวังเหมือนกัน ก็เซลโก้โคปิกกุนซือชาวโครแอตจะคุมทีมลงเล่นในบ้านเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับ มีเกมรับอย่างเคนเนดีบัวเต็งตรงกลางคาทาลินซีเปลียงครับ เล่นกับเอ็ดดี้นาฮอครับสามแนวรุกนำโดยดานิเอลอาร์มสตรองอเล็กซานดูมูซีนัดที่แล้วยิงประตูได้แล้วก็หน้าเป้าอเล็กซานดูป๊อปกองหน้าตัวเก่ง
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับโบโตซานี่ประเดิมนัดแรกก็ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับฟารุนคอนสแตนตามา 1-1 นะครับเลโอตินโกรซาวูกุนซือ มีเปโตรคุมเกมรับ ตรงกลางมีอัลแดกับซีเฟนโบดิเชนูนะครับแนวรุกนำโดยจอร์จกัมปานูเซบาสเตียนไมลัตกองหน้าเป็นเอนโซโลเปสหัวหอกอาร์เจนไตน์ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วกินกันไม่ลงนะครับเสมอ 2-2 บ้านดินาโมบูคาเรสต์บ้านโบโตซานี่จบ 1-1 ก่อนเกมเขามองดินาโมบูคาเรสต์เป็นต่อเล่นในบ้านนัดแรกต่อหน้าแฟนบอลและถ้าไปดูการเสริมทัพดินาโมบูคาเรสต์ดูเสริมดีกว่าด้วยนะครับพี่เห็นมองว่าหน้าวัดใจเจ้าบ้านมีโอกาสสูงจะประเดิม 3 แต้มนะครับดินาโมบูคาเรสต์จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูครับให้เชียร์ดินาโมบูคาเรสต์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย